Extract whatever intel you can.
I'm getting stitched up!
Enemy dropping into the A O. The enemy resecured their network. It's over.
Our U A V is orbiting the area. Hostile U
Well done. We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline.
Pashnya, Pashnya, hostiles deploy the counter U hostile U A V overhead.
Your squad mate's back on station. Good work.
Enemy on the move. Cancel that.
Bounty targets identified. You are clear to engage.
Don't make this a habit, yeah?
Hostile U A V overhead. Hostile U A V in the sector.
Never gonna let that slide.
All bounty targets.
Got movement. Cancel that.
Taking effective fire!
Contract failed. Lost the objective.
Hostile U A V overhead. Hostile U A V active. Hostile U A V in the sector.
<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสบายดีไหมครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน Warzone อีกแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยผมกำลังติดเกมนี้ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างเบื่อเกม Apex เนาะในซีซั่นที่ สิบเจ็ด เนี่ย มันค่อนข้าง bullshit นะครับ โอเค อย่าบ่นให้มันยืดยาวดีกว่าวันนี้นะครับปืนที่ผมจะนำไปเล่นนะครับก็คือปืน TAQ 56 นะครับปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายมากๆนะครับใน Warzone เนาะเพราะปืนมันค่อนข้างนิ่งนะครับ damage อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับส่วนเซตของที่ผมแต่งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับจะหนักไปทาง recoil เนาะกับระยะนะครับโอเคส่วนเกมข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมนะครับผมจะมีให้สองเกมนะรับชมให้ครบด้วยนะครับแล้วเจอกันท้ายคลิปครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ให้ผมได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้อ่านนะครับ แล้วผมจะได้นำกลับมาปรับปรุงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาคลิปกันครับ ลงตึกนี้อีกแล้ว ลงกี่รอบตายทุกรอบเลย
Hostile U A V active.
โอ้โห เกือบตาย สงสัยจะเปลี่ยนที่โดดแล้วมั้ง เกมต่อไป ลงตรงนี้ที่ไรจะตายทุกทีเลย มา ได้ปืนแล้ว พร้อมบวก
Planting cluster mine!
Enemy soldier incoming.
อยู่ไหนกันหมดแฮะ โอ้ อืม
Took gotta get right!
มัวแต่เก็บปืน ว่ามันไม่วิ่งมาซ้ำแฮะ
Planting Claymore!
เกือบตาย เฮ้ย มีคนโดนระเบิดด้วย อืม เติมเกราะทำไม ตัวนี้ปะเนี่ย ที่ยิงเราล้มเนี่ย ดีนะมันไม่วิ่งมาซ้ำ
Active.
เติมกระสุนหน่อย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ ตึกข้างหน้า
Hostile U A V in the area.
They requesting fire mission! Target marked!
Copy that. Mortar strike inbound now.
Hostile U A V in the sector.
ต้องอ้อมไปยิงมันหน่อยนะ โอ้ โดนด้วยเว้ย <laughs> ไม่ใช่วิ่งไปโดนของตัวเอง สงสัยอยู่ในตึกจริงอะ
Planting mine!
ไทมิ่งแม่งโคตรแย่ อ้าว
Got one!
<laughs> ดีมันมาโดนระเบิดพอดี โอ้แต่ timing เมื่อกี้แย่มากเลย
Back up!
Twenty-five remaining.
เกือบตายอ่ะ จะหยิบหน้ากาก
We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline.
โอ้ airdrop ใกล้ๆเลยแฮะ
Hostile U A V active.
Enemy down!
ยิงไม่โดนไปตั้งหลายนัด ดีมันยิงไม่แม่นเหมือนกัน ไม่งั้นน่าจะไปก่อน
Enemy here! Moving here!
Hostile U A V active.
ได้เลยเพื่อน ลุยดิ
Be advised, you have teammates outside the safe zone.
Hostile U A V in the sector.
<laughs> อยู่ไหนวะ
Hostile U A V overhead.
ล้มหนึ่ง เฮ้ย มีคนอยู่ทางซ้าย โอ้
I'm your guardian angel.
โชคดี ดีไม่วิ่งเข้าไปหมด ไม่งั้นโดนหลอยฟรีแน่เลย อยู่ข้างหน้าตัวแฮะ
Gas is closing in.
Tossing frag!
ข้างซ้ายก็มีตัวนึงเห็นแล้วเพื่อน อยู่คนเดียวชาร์จเลยดี กว่า
Requesting recon in my location.
Copy. U A V orbiting the A O.
อยู่คนเดียว จริง
Recon is online.
นี่ไง เจอแก๊ง ลูกซองเข้าไป <laughs> ปืนดันบ้านโคตรดี
Advise you move to the safe zone now.
ลูกซองเนี่ย วิ่งไปไหนเพื่อนจะมาเก็บ airdrop เหรอ โอเคทีมไว้ โอ้ เพื่อนยิงล้มหนึ่งตัวแฮะ ได้เลยเพื่อน บอกเลยว่า ลูกซองเนี่ย
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
ปืนดันบ้านของดีที่สุดแล้ว
Hostile U A V in the sector.
นิ่มๆ
Hostile precision airstrike.
Activating suppression mine here.
Get to cover.
airstrike ใส่เลยแฮะ
Made it to the top five. Good work.
โอ้ย เกือบล้ม ตัว ปืนคู่โคตรแรง
Won't do that again.
Watch the skies.
อ่ะ เพื่อนล้มไปแล้ว
Hello, motherfucker.
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย สองตัว อื มเกือบตาย
We're far from the safe zone. Advise you start moving.
ดีมันยิงเราไม่แรง
That is a win. You took what was yours and made them pay for it.
โอ เค เพื่อนไปลงไหนวะนะ อุ้ยโดนระเบิดด้วยแฮะ ปืนลั่น โอ้ดีมันไม่เห็น ต้องเก็บก่อนนะมันมี มันมีชุบ
Target area marked.
Hostile counter U A V is active.
You're cleared hot.
This is Phoenix two three, visual on the target, strike inbound.
Oh, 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 sorry, bro. Sorry, bro.
โอเคเพื่อนมาแล้ว สงสัยเพื่อนยืน เอ เอฟ เค อยู่มั้งเนี่ย
Good effect on target.
โอ้ airstrike โดนด้วยเว้ย
Gas is closing in.
แล้วศพมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อื้อหือเกือบตาย <laughs> ได้หนึ่งตัว ไม่มีเกาะแล้วว่า ยังไปยิงเขาอีก ไม่ต้องชู
Hostile U A V in the sector.
Some of your team is still outside the safe zone.
ตัวอยู่ไหนวะ โอเค โอ้ยังทีไม่ไหวอีกแฮะ โอ้ยดีนะเห็นพอดี
You made the top twenty-five.
Took him out.
Nicely done.
โอ้เพื่อนล้มอีกแล้ว
Nice bro.
We've breached the enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
อยู่ ไหนวะ
Enemy soldier incoming. Your squad mate is redeploying. Well done.
ดีมันล้มพอดี <laughs> ใครมองข้างหลังวะ อืมไกลไปหน่อย โอ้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  อันนี้ก็มองไม่หยุดเลย ใครเนี่ยล้มไปซะ
Hostile U A V active.
ไม่มีเพื่อนเหรอ เพื่อนอยู่ไหน ตัวเมื่อกี้มันหรือเปล่าที่เป็นเพื่อนอะ อืม
You're losing ground.
ขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง มันโดนแท็กอยู่นี่หว่า ถึงว่าถึงมันไม่รู้ตำแหน่ง โอเค ได้เงิน ฟรี
You're safe. You lost the enemy trackers. Dropping into the A O. Move to the safe zone.
ลูกซองนี่แม่งของดีจริงๆอะเกมเนี้ย
Come on, come on.
โอ้ ไม่ไหวสองตัวยิง ดีได้เกิด เฮ้ย เพื่อนยิงล้มหมดเลยวะ แป๊บนึงเพื่อนกำลังไปช่วย
Your team made it to the safe zone.
อีกสองตัวสุดท้าย โอเคล้มหนึ่งเหลืออีกตัว เดียว
They tagged me!
อยู่ไหนวะ
Moving here.
ตรงนั้นเหรอเพื่อนได้ดิ โอเค ล้มชนะ จี จี ฟินิชด้วยครับเพื่อน
They picked the wrong fight. Well done.
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ และกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ